เอาละครับวันนี้เป็นคลิปการล้านของเบอร์เซอร์เกอร์กับอีเดแมนนะครับ เรียกว่าเป็น Knight ที่ตึงที่สุดใน S4 ในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะสำหรับอีเดแมนในตอนนี้ เปิดมาก็กระโดดไปผมก็รับโง่ๆไปโดนเขารับสวนครับเรียบร้อยเป็นอมตะตีไม่เข้านะครับก็โดนไปก่อนตัวแรก นอนดมดินไปก่อนเปิดมาตัวที่2อีเดแมนก็บุกเข้ามาอย่างดุดันเหมือนอย่างเคย โอ้โหมันจะดุดันอะไรขนาดนั้นเรียบร้อยตีเข้าไปแค่ครึ่งหลอดแล้วผมก็ตายไปนะครับ โดนไปก่อน 2-0 แต่ยังไงยังไหวอยู่ไหวเฉียดไปโจมตีระยะไกล เริ่มดึงเชงกดรับไม่โดนมันไม่ถึงระยะโอ้โหมันใกล้เกิน ยังพยายามอยู่ครับวางกับดักไว้ครับดึงเชงไว้ แต่ว่าอินเดอร์แมทก็ไม่ไหวกับอินเดอร์แมทจริงๆเขาโหดมาก อินเดอร์แมทยังคงมั่วทะลุดุดันไว้อย่างเคยแต่ว่าตอนนี้โดนแช่ไป เริ่มเจ็บเริ่มเจ็บเริ่มวิ่งไปฮิวแล้วแอบฮิว <laughs> แล้วผมก็ได้ครับหนึ่งสกอร์แรก เปิดมาเป็นสกอร์ 3-1 ปล่อยเฉียดไปก่อน นำวิถีวางกับดักไว้ดึงให้อินเดอร์แมทมาเหยียบกับดักแต่ว่าอินเดอร์แมทก็ไม่เดินมานะครับแล้วก็กดรับสวนไป แล้วเขากดโดนแข็งผม skill ประเทศรับสวนไปหนึ่งที ยังไหวอยู่อินเดอร์แมทเริ่มไปแอบฮิวอีกแล้วดึงเชงที่มา step อะไรการยิ่งนัก แล้วก็โดนรับไปอย่างวันนี้คือตายอีกแล้ว กลายเป็น 4-1 ยังไม่ยอมแพ้กดเขียดไว้ก่อนแต่ว่าผมดวงดีติดแข็งบ่อยนะแต่ว่าอินเดอร์แมทเขากดรับอมตะหลบได้แต่ผมมีเกิดอะดิดวงดีติดเกิด ยังไงพยายามดึงเชงโดนแข็งสวน ยังไงครับโดนรับอีกหนึ่งทีโอ้โหเรียบร้อยครับตายอีกหนึ่งตัว ผมเริ่มคิดแล้วไม่ไหววะเอาไงดีวะ แต่ว่าไป ไม่ไหว <laughs> ยี่ได้แบบมัน boss map เกินอ่ะ ไม่เหมือนวี20อ่ะตอนเนี้ยผมก็เฮ้ย เอาไงดีวะ เริ่มใจเย็นแล้วเริ่มดึงดีกว่าดึงเชงไว้พยายามไม่เข้าปะทะในตอนแรกเพราะว่าดีมาสู้เรื่อยๆมันจะโหดนะ เราสร้างกับดักได้เยอะเราจะได้เปรียบเว้ยแล้วอินเดอร์แมทก็แบบดึงเชงกันไปแอบฮิวผมก็ใจร้อนวิ่งเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยตายตามสูตร <laughs> โอ้ย ยังอุ้ยตอนนี้รับเจอรับแต่ว่าจะเสียเปรียบนะเพราะว่า Knight จะเป็นอมตะตอนรับนะแต่ว่าเราไม่ได้อมตะนะเราโดน damage เต็มๆนะ ต้องหาจังหวะกดสวยๆกว่านี้ แต่ว่าก็ลากไปด้วยได้อยู่ตายไปคนละตัว สกอร์รวมตัวนี้เป็น 8-1 นะครับยัง ไงสิปูปับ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 เรียบร้อยมาดีตอนนั้นนี่ก็คือแบบมือเขิมแล้วเฮ้ยตีเข้าแล้วเว้ย เอายังไงครับ 8-2 หนึ่งเชียงไปก่อนเลื่อนเหลือ 10% โอ้โหผมว่าแพ้แล้วตอนนี้แต่ว่า ดวงดีครับติดเกิดขึ้นมาได้แล้วผมก็กดรับสวนไป ตายไปด้วยกันแต่ว่าผมฆ่าเดอะแมทได้ก่อนนะผมก็เลยได้สกอร์เป็น 3-8 แต่วันนี้ก็ปล่อยเขียดนำวิถีไปก่อนตาม step โดนแข่งไปคนละที จากนั้นก็กดดึงเชงไว้ กดสตาร์ทไปหนึ่งที มาอินเดอร์แบทมาเลย ได้มาเดแล้ว มา นี่นะโดนไปดีพลังคือต่อสถานฟ้าโดนไป48อินเดอร์แมทก็ยังคงสไตล์เดิมนะครับดุดันมุทะลุนะครับ ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆผู้ชายคนนี้ นี่ผมติดเกิดนะครับนี่คือ2-1ล่างแต่ก็ยังโดนอยู่ดี